ต่อไปอยากให้ตำรวจรอบคอบมากกว่านี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนหนึ่งคน
ครับ
ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมฮะประมาณสักปลายปีที่แล้วมีหนุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะคุณผู้ชมมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าเขาบอกเขาถูกเป็นแพะจับคดีการค้ามนุษย์นะฮะล่าสุดเองเขาไปต่อสู้จนสุดท้ายแล้วจริงๆฮะคุณผู้ชมเขาเป็นแพะจริงๆถูกจับไปแล้วก็เป็นมลทินกับชีวิตของเขา
อืม
ไปตรวจสอบแล้วนะครับรายชื่อเหมือนเขาหกคนจับผิดตัวฮะ
อ้าว
สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณธันวาคมปีหกห้าตอนนี้ได้รับความเป็นธรรมแล้วนะครับพอได้รับความเป็นธรรมเขาก็เลยเดินทางไปเอากำไล อี เอ็ม ออกนะครับการเดินทางไปของเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะหลายคนให้ความสนใจเพราะมันเป็นคดีใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้วผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพยุงมงคลอายุห้าสิบปีเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับตกเป็นแพะคดีค้ามนุษย์นะครับเขาเดินทางไปที่ศาลจังหวัดตราดไปถอดกำไล อี เอ็ม นะครับได้รับความยุติธรรมแล้ว
อืม
เขาบอกว่าวันนี้ความจริงปรากฏตำรวจจับผิดตัวเนื่องจากอะไรคนที่ชื่อพยุงมงคลมีชื่อซ้ำกันหกคน
ครับ
เมื่อวานนี้ศาลยกฟ้องฮะและทำการถอดกำไล อี เอ็ม คืนเงินประกันตัวให้กับนายพยุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แหละฮะพ้นมลทินแล้วนะ
มันง่ายอย่างงี้เลยเหรอ?
อย่างนี้คุณคุณผู้ชมคุณพยุงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าธันวาคมปีที่แล้วจู่ๆตำรวจสภ.หนองบอนบุกไปถึงที่บ้านเลยไปจับเขาข้อหาค้ามนุษย์แล้วก็บอกเขาเนี่ยเป็นคนขับรถตู้ส่งเหยื่อไปเนี่ยฮะเป็นคนขับรถตู้ส่งเหยื่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ผมก็พยายามอธิบายกับตำรวจแล้วผมเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
ผมไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรหรือเกี่ยวข้องอะไรเลย
จำได้คดีเนี้ย เจ้าตัวเคยบอกว่า
ใช่
ผมไม่เคยเดินทางไปที่จังหวัดตราดด้วยซ้ำ
แล้วผมก็ไม่เคยขับรถตู้ด้วยผมขับวินมอเตอร์ไซค์ตำรวจไม่เชื่อฮะ
อืม ครับ
คุณผู้ชมฮะเขาก็เลยต่อสู้คดีมาตลอดเพราะเขายืนยันว่าเขาไม่ผิดนะครับสุดท้ายเหมือนที่บอกไปอ่ะคุณผู้ชมจับผิดตัวชื่อสกุลซ้ำกันหกคนผู้ต้องหาตัวจริงเลขบัตรประชาชนคือชื่อเหมือนกันก็จริงแต่ว่าเลขบัตรไม่ตรงกับเขานะครับ
อืม
นี่ฮะอ่ะลองฟังเสียงเขาดูครับ
ผมไม่ได้ว่าตำรวจไม่ดีนะแต่ผมอยากอยากให้ถึงเวลาเวลาทำอะไรสักอย่างต้องละเอียดกว่านี้ครับ ละเอียดรอบคอบกว่านี้
ไม่ไม่คิดที่จะฟ้องร้องกลับอะไร
ไม่ ครับไม่ครับ
นี่ไงฮะคุณผู้ชมอยากให้ตำรวจรอบคอบกว่านี้เวลาทำคดีต่างๆนักข่าวก็เลยไปถามพันตำรวจโทสมศักดิ์ผลกระโทกนะครับสารวัตรสืบสวนสภ.หนองบอนตำรวจบอกว่าบอกสั้นๆนะทุกอย่างจบลงแล้วตำรวจขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นและยืนยันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับนี่คือความ
ครับ
เป็นชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมฮะ ต่อไปเนี่ยคือเรื่องต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบให้ดีกว่านี้หน่อย
อืม โอ้โฮมัน
คือชื่อมันตรงกันก็จริงแต่เลขบัตรประชาชนน่ะ
มันไม่ตรง
มันไม่ตรงอ่ะตรวจสอบเพิ่มเติมได้ไหมหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเออ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดอะ คือชื่อนามสกุลซ้ำกันเข้าใจมันเกิดขึ้นได้แต่การจับผิดตัวจับแพะแบบเนี้ย
ครับ
แล้วคือที่ผ่านมาถามหน่อยการชดเชยการเยียวยาคืออะไร
ถูก ถูกไหมแล้วที่ผ่านมาคือหน้าเขาออกสื่อไปแล้ว
ได้เป็นเงินเหรอ ครับ
คนก็ดูข่าวเฉพาะธันวาคมอ่ะคุณผู้ชมอ้าวคนนี้เป็นผู้ต้องหาค้ามนุษย์เหรอดูนี่นั่นแต่ว่าพอเป็นข่าววันนี้เราอยากให้ดูด้วยเพราะว่าบางคนไม่ได้ดูข่าวก็ยังเข้าใจว่าเขาเป็นผู้ต้องหาอยู่
ถูกต้องอ่ะถึงแม้ว่าจะบอกว่าเรื่องจบไปแล้ว แต่ว่าอย่าให้มันจบแค่คำขอโทษนะครับ
ครับ
ควรจะต้องปรับปรุงหรือว่าแก้ไขไม่ให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้ เพราะเอาจริงเรื่องจับแพะมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆในบ้านเราใช่ไหมล่ะ
บ่อยอืม
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้